ขบวนการสหกรณ์ไทยนับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของประเทศ สหกรณ์ถือเป็นสถาบันทางเศรษฐกิจและสังคมที่ช่วยแก้ไขปัญหาในการประกอบอาชีพยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น เป็นแหล่งทุน แหล่งความรู้ แหล่งอาชีพและรายได้ของคนมากกว่า สิบสอง ล้านคนทั่วประเทศ ปัจจุบัน มีสหกรณ์ทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่น แห่ง มีทุนดำเนินงานรวมสูงกว่า สอง ล้านล้านบาท มีสหกรณ์ประเภทออมทรัพย์ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สหกรณ์ สมาชิกกว่า สองจุดแปด ล้านคน ทุนดำเนินงานกว่า หนึ่งจุดหกเก้า ล้านล้านบาท ขบวนการสหกรณ์ออมทรัพย์ได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการดำเนินการที่มีองค์การกลางเป็นของตนเอง เพื่อเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงิน วิชาการเผยแพร่ข่าวสาร และพิทักษ์ผลประโยชน์ของสหกรณ์สมาชิก ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด จึงถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า จากการรวมตัวกันของผู้แทนสหกรณ์ออมทรัพย์ แปดสิบเอ็ด สหกรณ์ โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุขุม ศรีธัญรัตน์เป็นประธานผู้ก่อตั้ง มีทุนดำเนินงานเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท โดยมีสำนักงานแห่งแรกอยู่ที่กรมส่งเสริมสหกรณ์เทเวศ ปัจจุบันสำนักงานตั้งอยู่ถนนนครอินทร์ สะพานพระรามห้า จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นอาคารประหยัดพลังงานที่มีความโดดเด่นทันสมัยเพื่อรองรับการขยายงานในอนาคต โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารสำนักงานเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นับเป็นความปลื้มปิติแก่ขบวนการสหกรณ์ไทย จากแผนพัฒนาชสอ ฉบับที่ สาม นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้กำหนดวิสัยทัศน์ที่ว่า ชสอ เป็นศูนย์กลางสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย ธำรงไว้ซึ่งอุดมการณ์สหกรณ์และเป็นสากล จากนั้นมา ชสอ จึงได้นำเครื่องมือทางการบริหารการจัดการที่เป็นสากลมาใช้ในการเสริมสร้างความมั่นคงก้าวหน้าและเสถียรภาพอย่างยั่งยืน เพื่อให้สหกรณ์ที่ลงทุนในชสอ ได้มีความมั่นใจว่า ชสอ เป็นสถาบันการเงินที่มีความมั่นคงปลอดภัยในการดูแลเงินฝากเงินลงทุนของสหกรณ์ ชสอ จึงได้พัฒนาระบบการบริหารจัดการสู่ระดับมาตรฐานสากลมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง อาทิ ธรรมาภิบาล การบริหารเชิงกลยุทธ์ การบริหารความเสี่ยง การควบคุมภายใน การบริหารทุนและความสามารถในการทำกำไร การบริหารและประเมินผลงานแบบสมดุล การพัฒนาคุณภาพการบริหารการจัดการ การดำรงสินทรัพย์สภาพคล่อง การดำรงเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยง การจัดอันดับความน่าเชื่อถือ จากความมุ่งมั่นในการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด ได้รับการสนับสนุนจากสหกรณ์ต่างๆ ร่วมกันสร้างกองทุนกลางขึ้น โดยการลงทุนในชสอ ทั้งในรูปแบบทุนเรือนหุ้น หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบหก ล้านบาท รูปเงินฝากและตั๋วสัญญาใช้เงิน สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ทำให้ชสอ มีสินทรัพย์ณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน หกหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท เพื่อให้ทราบถึงสถานะหรืออันดับความน่าเชื่อถือของชสอ โดยการประเมินที่ได้รับมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากลเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชสอ จึงได้ทำข้อตกลง เชิญบริษัท ทริสเรตติ้ง จำกัด ซึ่งเป็นสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เป็นผู้ประเมินอันดับความน่าเชื่อถือของชสอ
อยากจะเรียนถามท่าน ประธานชุมนุมว่า ในเรื่องของการจัดอันดับเครดิตหรือการจัดอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ย มันมันมีผล หรือมันมีความสำคัญอย่างไร ในเรื่องนี้ในการที่เราจะได้นำไปใช้ประกอบในการบริหารจัดการของเรา
ครับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือหรือการจัด อันดับเครดิตเรตติ้งนี้ก็เป็นการที่ องค์กรหรือว่าสหกรณ์หรือชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเราได้ให้บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่ได้รับความนิยมในประเทศไทย นะซึ่งในขณะนี้ก็มีอยู่แค่บริษัทหรือสองบริษัทเท่านั้นเองนะมาทำการประเมิน นะด้านการบริหารการจัดการและความเสี่ยง ของ องค์กรหรือของชุมนุมสหกรณ์หรือของสหกรณ์ในทุกๆมิติทุกๆด้าน เพื่อประเมินแล้วก็มีการให้ หรือมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ
ผมทราบว่าทางชุมนุมเองก็ ได้นำสถาบันของชุมนุมเนี่ย ไป เข้าเพื่อให้สถาบันที่มีความน่าเชื่อถือจัดอันดับเครดิตจัดอันดับความน่าเชื่อถือ ไอ้ตรงนี้ไม่ทราบท่านประธานท่านมีความคิด หรือมีเหตุผลยังไงที่การที่จะนำ สถาบันซึ่งเป็นชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ย เอาไปให้บริษัทจัดอันดับเพื่อจัดอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือ
ครับสาเหตุที่ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยให้บริษัททีส เข้ามาจัดอันดับความน่าเชื่อถือเพื่อที่จะให้ สมาชิกของชุมนุมทั้งหมดทั่วประเทศนะที่มีพันกว่าแห่งที่เป็นผู้ถือหุ้น ก็ดีเป็นผู้ฝากเงินผู้ซื้อตั๋วสัญญาใช้เงินรวมทั้ง ขบวนการสหกรณ์ประเภทอื่นหรือแม้กระทั่งสถาบันการเงินที่ ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยเราได้ทำการติดต่อทำธุรกิจอยู่เนี่ย เกิดความเชื่อมั่นเกิดความเชื่อมือเกิดความเชื่อถือและเกิดความเชื่อใจว่า ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์นั้นเป็นองค์กรที่มีมาตรฐานสากลแล้วก็ได้รับการจัดอันดับเครดิตเรตติ้งของบริษัทชั้นนำของประเทศไทยครับ
อยากทราบว่าอันดับความน่าเชื่อถือเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่
ครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะว่าบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือนี่เขาก็จะมีการประเมินจากผลประกอบการและการดำเนินงานการบริหารงานของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยทุกปีซึ่งเครดิตเรตติ้งนี้ก็มีอาจจะมีทั้งปรับขึ้นแล้วก็ปรับลงหรือว่าคงที่ก็ได้ขึ้นอยู่กับผลประกอบการและการบริหารการจัดการของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด
แล้วชสอ จะได้ประโยชน์อะไร จากการจัดอันดับความน่าเชื่อถือตอบด้วยค่ะ
ประโยชน์ที่ชสอจะได้รับ จากการจัดอันดับความน่าเชื่อถือจากบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะก็มีทั้ง ตัวชุมนุมเองนะครับตัวสหกรณ์สมาชิกตัวเจ้าหนี้ นะครับแล้วขบวนการสหกรณ์นะครับที่จะได้ความเชื่อมั่นนะครับว่าเงินที่มาลงทุนหรือเงินที่มาฝากนั้นเนี่ยจะได้รับการดูแลแล้วก็เมื่อถึงกำหนดก็จะได้รับเงินคืนประโยชน์ตัวที่สองนะก็คือในเรื่องของการบริหารการจัดการเนี่ยก็จะสามารถทำให้ชุมนุมเราลดต้นทุน นะที่ซ้ำซ้อนหรือที่ไม่จำเป็นลงไปได้ซึ่งก็จะทำให้ ต้นทุนของชุมนุมถูกลงนะครับประการที่สามก็จะทำให้ ชุมนุมมีระบบการบริหารงานที่เป็นมาตรฐานสากลแล้วก็ได้รับการยอมรับไม่ใช่เฉพาะในกระบวนการสหกรณ์ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยชุมนุมเราก็สามารถที่จะก้าวเข้าไปสู่การออกผลิตภัณฑ์หรือตราสารทางการเงินใหม่ๆซึ่งจะได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือจากบริษัทเครดิตเรตติ้งนี้ก่อนนั่นก็คือการออกหุ้นกู้นะครับซึ่งยังไม่เคยมีสหกรณ์หรือชุมนุมไหนในประเทศไทยได้ทำเลยเพราะฉะนั้นอันนี้คือประโยชน์ในระยะยาวที่
ก็ในนามของสหกรณ์ทรัพย์สภากาชาดไทยนะคะเราก็มีความเชื่อมั่นในชุมนุมสหกรณ์ทรัพย์แห่งประเทศไทย เพราะว่าถ้าเกิดเรามีเงินเหลือเราก็นำไปฝากนะคะ เพื่อจะได้ช่วยกระบวนการสหกรณ์ด้วยกัน ในในขณะที่สภากาชาดไทยไม่ได้ให้กู้ แต่ว่าเราไปลงทุนกับชุมนุมสหกรณ์ทรัพย์ก็เหมือนกับว่าเราก็ได้ช่วยเหลือกระบวนการสหกรณ์ค่ะ ความเชื่อมั่นเราก็มีเต็มร้อยอยู่แล้วค่ะ
สหกรณ์ออมทรัพย์สภากาชาดไทย เชื่อมั่นชสอ เย้
เจตนาหรือวัตถุประสงค์ของการที่ให้ทางคริสเนี่ยมาประเมินจะได้ทำให้ทาง ผู้ถือหุ้นก็ดีนะครับหรือผู้ที่ลงทุนในกิจการของชุมนุมสหกรณ์ก็ดีเนี่ยได้มีความ เชื่อมั่นว่านะ ชุมนุมสหกรณ์นะครับจะมีการบริหารจัดการการดูแลการเงินที่เขานำมาฝากหรือว่าลงทุนไว้ในชุมนุมสหกรณ์เนี่ยเป็นอย่างดี ครับ
ในนามของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัดครับขอถือโอกาสนี้นะครับเชิญชวน ให้สหกรณ์สมาชิกทุกแห่งได้มาร่วมกันสร้างให้ขบวนการสหกรณ์ ออมทรัพย์ของเราได้ก้าวหน้ายิ่งใหญ่โดยร่วมมือกับชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย ไม่ว่าท่านจะเป็นสหกรณ์ประเภทไหน อยู่ในภาคไหนและจังหวัดไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่เมื่อท่านเป็นสมาชิกของชุมนุมแล้วโปรดให้ความมั่นใจ นะครับให้ความร่วมมือกับชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัดของเราหรือชสอท่านมีเงินเหลือ ท่านก็มาฝาก ท่านลำบากท่านมาถอน ถ้าท่านเดือดร้อนก็มากู้ นะครับชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นองค์การสูงสุดของขบวนการสหกรณ์ไทยทำลงไว้ซึ่งอุดมการณ์สหกรณ์และเป็นสากล
ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัดได้สร้างรากฐานการส่งเสริมการออมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นยึดมั่นในอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ดำเนินงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสถือเอาประโยชน์ของมวลสมาชิกเป็นที่ตั้งจนมีผลการดำเนินงานก้าวหน้าเป็นลำดับสามารถสร้างความมั่นคงและความเชื่อมั่นให้แก่สหกรณ์สมาชิกและบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างยั่งยืนได้ สมดังวิสัยทัศน์ที่ว่าชสอเป็นศูนย์กลางสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย ทำรงไว้ซึ่งอุดมการณ์สหกรณ์และเป็นสากล